สวัสดีค่ะ พบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวความขัดแย้งในครอบครัวเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เอ่อเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ แต่ว่านะ กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมไปเลย
ครับผม เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของภรรยาหลวงนะคะ คุณติ๊กที่ออกมาบอกว่าสามีตัวเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนคือคุณดาว ซึ่งคนนี้มีตำแหน่งเป็นนางงามประจำจังหวัดด้วย
ๆ ครับ เรื่องนี้มันเลยมีหลายมิติเข้ามาเกี่ยว ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องหน้าตาทางสังคม
มีครบเลยค่ะ ทั้งคำกล่าวหาฝั่งหนึ่งก็ปฏิเสธ แล้วก็มีหลักฐานที่แบบดูเหมือนจะชี้ไปคนละทางกันเลย
อืม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทสนทนาที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะ ในรายการโหนกระแสที่เขามีการเอาทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน มีมุมมองมีทนายมาให้ความเห็นด้วย
ครับ เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เพราะได้ฟังจากหลาย ๆ มุม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองไล่เรียงเรื่องราวดูค่ะ จากมุมมองต่างๆ ที่มีในรายการเนาะเพื่อให้เห็นภาพรวมว่า เอ๊ะ ประเด็นมันคืออะไร ข้อขัดแย้งอยู่ตรงไหน แล้วความรู้สึกของแต่ละฝ่ายเป็นยังไง ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียด แล้วก็เออเป็นที่สนใจของคนเยอะขนาดนี้
ครับผม พยายามทำความเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนนี้กัน
จุดที่น่าติดตามมากๆเลยก็คือการปะทะกันของข้อมูลนี่แหละค่ะ ระหว่างฝั่งภรรยาหลวงกับฝั่งหญิงสาวที่ถูกกล่าวหา แล้วพอมีเรื่องตำแหน่งนางงามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรื่องมันดูเอ่อดราม่ามากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ แล้วก็มีหลักฐานที่แต่ละฝ่ายเอามายืนยัน ทั้งแชท ทั้งกล้องวงจรปิด
เหมือนจิ๊กซอว์เลยค่ะ ที่เราต้องมาลองประติดประต่อกันดู
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวจากฝั่งคุณติ๊กภรรยาหลวงกันก่อนนะคะ
ครับ
คุณติ๊กเล่าว่าเขาเจอสามีตอนปลายปี หกสอง สามีอายุมากกว่า สิบเอ็ด ปี แล้วก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าสามีเนี่ยมีประวัติเรื่องเจ้าชู้มาก่อน
อ๋อ รู้มาก่อนแล้วด้วย
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแต่งงานกันพฤศจิกายน หกสี่ แล้วก็มีลูกคนแรกตุลาคม หกห้า พอคลอดลูกแล้วถึงได้ไปจดทะเบียนสมรสกัน
อืม จดทะเบียนหลังคลอด
ค่ะ ตัวคุณติ๊กเองเนี่ยเมื่อก่อนเป็นครูอนุบาล แต่พอแต่งงานมีครอบครัวก็ลาออกมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว แล้วก็ช่วยสามีทำบัญชีธุรกิจมะพร้าวของครอบครัวเขาด้วย
จุดนี้น่าสนใจนะครับ คือรู้ว่าเจ้าชู้แต่ก็ยังแต่ง แสดงว่าต้องมีอะไรที่ทำให้เขาเชื่อใจ หรือคาดหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงได้
ใช่เลยค่ะ คุณติ๊กบอกว่าสามีสัญญา สัญญาว่าจะเปลี่ยนตัวเอง จะเลิกเจ้าชู้แล้วอยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคง
ครับผม
แล้วพอหลังแต่งงานมีลูกคนแรก สามีก็ดูเปลี่ยนไปจริงๆนะคะ คือดูทุ่มเท ดูแลดีมาก ทำกับข้าวให้กิน ช่วยเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้
อืม เหมือนจะดีขึ้นจริง
ค่ะ ช่วงนั้นชีวิตครอบครัวก็ดูมีความสุขมาก พ่อแม่สามีก็รักเอ็นดูคุณติ๊ก ทุกอย่างดูเหมือนจะดีมากๆเลยค่ะ
เป็นช่วงเวลาฮันนีมูนเลยก็ว่าได้นะครับ จนกระทั่ง มีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้น
ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์นั้นเกิดช่วงธันวาหกสิบหกค่ะ มีงานเลี้ยงวันเกิดลูกน้องที่โรงมะพร้าวของสามี
ครับ
ในงานเนี่ยเขามีการจ้างผู้หญิงมาบริการเครื่องดื่ม หรือที่เรียกกันติดปากว่าเด็กชงเหล้ามาสองคน
อือหือ
คุณติ๊กก็สังเกตเห็นว่าสามีตัวเองกับเด็กชงเหล้าคนหนึ่ง ซึ่งก็คือคุณดาวเนี่ยแหละค่ะ ดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษ มีการส่งซิกส่งสายตาอะไรกันตลอดงานเลย
อ่า เริ่มมีสัญญาณแปลกๆละ
ใช่ค่ะ ทำให้เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ พอตกดึกคุณติ๊กพาลูกเข้านอน แต่โทรหาสามีเราไม่รับสาย
อืม
ด้วยความเอะใจก็เลยลองเปิดดูกล้องวงจรปิดที่ติดไว้รอบบ้านค่ะ แล้วก็เห็นภาพ สามีเดินตามคุณดาวขึ้นไปบนรถเก๋งของคุณดาว ซึ่งรถคันนี้จอดอยู่ในรั้วบ้านเขาเองนะคะ
อ้าว เข้าไปในรถผู้หญิงในบริเวณบ้านตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วทั้งคู่อยู่ในรถด้วยกันนานเกือบ ยี่สิบ นาทีเลย รถก็ติดเครื่องอยู่ตลอดเวลาด้วย
โห อันนี้ อันนี้เป็นจุดที่สร้างคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ อยู่ในรถส่วนตัวผู้หญิงอีกคนเกือบ ยี่สิบ นาที ตอนกลางคืน ในบ้านตัวเองเนี่ย
คุณติ๊กก็คิดแบบนั้นล่ะค่ะ เลยเดินออกไปดูก็เจอสามีกำลังก้าวลงมาจากรถพอดีเป๊ะเลย
ครับ แล้วพอถามเขาว่ายังไงครับ
สามีก็บอกว่าแค่เข้าไปเคลียร์ค่าตัวค่าจ้างไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรเกินเลย
อืม คำอธิบายแบบนี้สำหรับคุณติ๊กที่เห็นพฤติกรรมก่อนหน้า แล้วก็รู้ประวัติสามีอยู่แล้ว มันมันฟังขึ้นยากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ คืนนั้นคุณติ๊กก็แชทไปถามคุณดาวโดยตรงเลยนะ
อ๋อ ถามเลย
ค่ะ คุณดาวก็ปฏิเสธบอกไม่มีอะไร แล้วก็อ้างว่าตอนนั้นน่ะ แฟนตัวเองก็นั่งอยู่ในรถด้วยนะ ตรงเบาะหลัง
อ้าว เดี๋ยวนะครับ อันนี้ข้อมูลมันขัดกันเองเลยนี่ครับ เพราะตอนแรกที่คุณติ๊กเห็นจากกล้อง บอกว่าไม่มีใครอยู่ในรถก่อน แถมรถก็เพิ่งสตาร์ทตอนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วที่อ้างว่าแฟนอยู่ในรถเนี่ย ตอนหลังคุณดาวให้สัมภาษณ์ก็ดูเหมือนจะพูดไม่ตรงกับตอนแรกด้วยนะคะ
ครับครับ ข้อมูลเริ่มพันกันแล้วตรงจุดนี้
แล้วพอคุณติ๊กออกมาเจอสามีที่รถปุ๊บเนี่ย คุณดาวกับเพื่อนอีกคนก็รีบขับรถออกจากงานไปเลย
ยิ่งทำให้ดูน่าสงสัยเข้าไปอีก
แน่นอนค่ะ ความสงสัยของคุณติ๊กก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก แล้วยังมารู้ทีหลังอีกนะคะว่า จริงๆแล้วสามีกับคุณดาวเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแล้วด้วย เคยจ้างมาชงเหล้างานอื่นมาก่อนไม่ใช่เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ครับผม
แถมยังมีพยานในงานอย่างคุณแตงโม ซึ่งเป็นหลานสาวของสามี ก็ยังสังเกตเห็นเหมือนกันว่า ในงานคืนนั้นน่ะคุณดาวจะคอยดูแล take care สามีของคุณติ๊กเป็นพิเศษอยู่คนเดียวเลย
โอ้โห มีพยานบุคคลมายืนยันความผิดปกติอีก มันก็ยิ่งตอกย้ำความระแวงของคุณติ๊กเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ยิ่งบั่นทอนความรู้สึกไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดก็ไปเจอสามีแชทคุยกับคุณดาวอีก
อืม ยังติดต่อกันอยู่
ค่ะ สามีก็อ้างอีกว่า คุยเรื่องธุรกิจเรื่องซื้อขายมะพร้าว เพราะเห็นว่าทางครอบครัวหรือแฟนของคุณดาวก็ทำธุรกิจมะพร้าวเหมือนกัน แต่คุณติ๊กก็ไม่เชื่อแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็เริ่มมีเสียงจากลูกน้องในโรงมะพร้าวค่ะ พูดกันว่าเห็นคุณดาวไปไหนมาไหนไปออกพื้นที่ซื้อมะพร้าวกับสามีคุณติ๊กบ่อย
อ่า เริ่มมีคนเห็น
ๆ ช่วงนั้นสามีก็เริ่มกลับบ้านดึก อ้างว่าหารถบรรทุกไปส่งมะพร้าวต่างจังหวัดไม่ได้ต้องขับรถไปส่งเอง อะไรแบบเนี้ย
พฤติกรรมเปลี่ยน ข่าวลือก็มา ความไว้ใจก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ
จนมาถึงจุดที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้น ในเดือนเมษาหกเจ็ดค่ะ มีเอกสารส่งมาที่บ้านเป็นเอกสารเกี่ยวกับการค้ำประกันรถกระบะคันใหม่ มูลค่าก็ราวๆหกแสนบาท
ครับ
ปรากฏว่าคนเซ็นค้ำประกันคือสามีของคุณติ๊ก เซ็นค้ำให้คุณดาวค่ะ
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ การค้ำประกันรถยนต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วมันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ต้องเอ่อไว้ใจกันหรือใกล้ชิดกันพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วตอนแรกสามีก็โกหกอีกนะคะ บอกว่าค้ำให้แฟนเพื่อน แต่คุณติ๊กไปเจอชื่อนามสกุลในเอกสาร ดันไปตรงกับชื่อในการเชิญทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของคุณดาวพอดีเป๊ะ
จนมุมเลยสิครับทีนี้
ค่ะ ก็เลยต้องยอมรับ สามีอ้างว่าที่ช่วยค้ำให้ เพราะเห็นว่าคุณดาวอายุน้อยยังทำเรื่องกู้เองไม่ได้ แต่ประเด็นคือเอกสารค้ำประกันนั้นนะคะ มันไม่สมบูรณ์ตามกฎหมาย เพราะไม่มีลายเซ็นยินยอมของคุณติ๊กในฐานะภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
เอาเอกสารไม่สมบูรณ์แล้วรถออกมาได้ยังไงครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ แต่ถึงเอกสารจะไม่สมบูรณ์ รถกระบะคันนี้ก็ถูกนำมาใช้ในธุรกิจ วิ่งงานร่วมกับสามีของคุณติ๊กอยู่ดีค่ะ
การที่สามีโกหกเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มันก็ยิ่งทำลายความไว้ใจลงไปอีกนะครับ แล้วเรื่องเอกสารไม่สมบูรณ์แต่รถใช้งานได้นี่ก็น่าสงสัยไปอีก
นอกจากนี้คุณติ๊กยังบอกอีกว่าสามีพยายามกีดกันน้องสาวแท้ๆของเธอ ที่เคยมาช่วยดูบัญชีธุรกิจนี้ให้ออกไป แล้วเหมือนจะดึงคุณดาวเข้ามาทำแทน เพื่อไม่ให้คุณติ๊กรู้เรื่องภายใน หรือความเคลื่อนไหวทางการเงินต่างๆ
อืม เหมือนพยายามปิดบังข้อมูลบางอย่าง
เรื่องมันก็มาถึงจุดที่ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ ตอนคุณติ๊กคลอดลูกคนที่สอง ช่วงกันยาหกเจ็ดเนี่ย สามีดูห่างเหิน ไม่ค่อยใส่ใจเหมือนตอนคลอดลูกคนแรกเลย
ครับ
แล้วหลังคลอดได้ไม่นาน ประมาณสิ้นเดือนกันยา สามีก็มาพูดเกลี่ยกล่อมขอให้หย่ากันค่ะ
โอ้โห ขอหย่าตอนเพิ่งคลอดลูกเนี่ยนะฮะ มันมันกระทบความรู้สึกรุนแรงมากเลยนะ แล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
ท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับผมมาถึงส่วนที่เป็นหลักฐานสำคัญที่คุณติ๊กเอามาเปิดเผยในรายการนั่นก็คือ ข้อความแชทระหว่างสามีกับคุณดาว
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย
ครับ ซึ่งคุณติ๊กบอกว่ามันบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่ดูจะเกินเลยกว่าเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าทางธุรกิจไปแล้ว มีข้อความในเชิงชู้สาว หรือแม้แต่ข้อความที่อาจจะตีความไปในทาง สิบแปด plus ได้
มีคำพูดทำนองว่า เปรี้ยวหรอ ห่างไม่ได้เลย อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีตอนที่สามีพิมพ์ว่าหาตังค์ให้เมียอยู่ คุณดาวก็ถามกลับว่าเมียคนไหน สามีตอบคนเล็ก
อืม ซึ่งคุณติ๊กตีความว่าคนเล็กเนี่ยมาถึงคุณดาวที่เป็นเหมือนเมียน้อยใช่ไหมครับ
คุณติ๊กเชื่อแบบนั้นค่ะ แต่แชทที่ทำให้เธอเสียใจแล้วก็รับไม่ได้ที่สุดเลย คือตอนที่สามีส่งรูปที่พาตัวเองกับลูกสาวคนโตไปหาหมอ แล้วคุณดาวตอบกลับมา โดยใช้คำเรียกเชิงลบกับเด็กว่านัดอีเด็กนั่นสิ
โอ้โห คำนี้ คำนี้แรงมากนะครับ แล้วคุณติ๊กเชื่อว่าอีเด็กนั่นหมายถึงใครครับ
คุณติ๊กเชื่อสุดใจเลยค่ะว่าหมายถึงลูกสาวคนเล็กของเธอเอง ที่ตอนนั้นเพิ่งอายุได้แค่เดือนเดียว การที่ลูกถูกใช้คำพูดดูถูกแบบนี้ มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมประเด็นนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณติ๊กมาก การถูกนอกใจก็เจ็บปวดอยู่แล้ว แต่พอมาถึงขั้นที่ลูกถูกพาดพิงในทางเสียหายแบบนี้ มันมันเป็นอีกระดับของความเจ็บปวดจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ นั่นเลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เธอตัดสินใจออกมาสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองและลูกๆค่ะ
ครับผม
สถานการณ์ปัจจุบันก็คือคุณติ๊กกับสามีแยกกันอยู่แล้ว สามีออกจากบ้านไป ส่วนคุณติ๊กกับลูกๆ ยังอยู่ที่บ้านเดิมกับพ่อแม่ของสามี
อ้าว พ่อแม่สามียังให้การสนับสนุนคุณติ๊กอยู่
ใช่ค่ะ ทางพ่อแม่สามีก็ยังดูแลแล้วก็ให้กำลังใจคุณติ๊กอยู่ สามีก็ยังส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะ แต่คุณติ๊กบอกว่าการเงินก็ฝืดเคืองกว่าเดิมมาก
อืม
ความรู้สึกหลักๆ ของเธอตอนนี้ก็คือ เจ็บปวด ถูกทรยศ เสียใจมากที่ลูกถูกดูถูก แล้วก็มองว่าคุณดาวเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวพัง แล้วการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนางงามที่ควรจะเป็นแบบอย่างของสังคม
ครับ เธอก็เลยออกมาเพื่อต้องการความเป็นธรรม แล้วก็อยากให้ความจริงในมุมของเธอปรากฏสู่สังคม
ค่ะ
ฟังจากมุมของคุณติ๊กแล้ว มีทั้งเรื่องความรู้สึก มีหลักฐานแวดล้อม แล้วก็มีหลักฐานที่เป็นข้อความแชท ซึ่งก็ดูมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับ มีเหตุผล มีไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างชัดเจนในมุมของเธอ ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองจากฝั่งคุณดาวผู้ถูกกล่าวหาบ้างนะคะ ข้อมูลส่วนนี้ก็จะมาจากการที่คุณดาวให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในรายการเดียวกัน
ค่ะ ลองฟังอีกมุมดูบ้างนะครับ
ครับ
เริ่มจากเหตุการณ์สำคัญในรถยนต์คืนนั้นเลย คุณดาวยอมรับนะครับว่าเข้าไปอยู่ในรถกับสามีคุณติ๊กจริง
อ๋อ ยอมรับว่าอยู่ในรถ
ครับ แต่ยืนยันว่าสามีแค่เข้ามาให้ทิป ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็อ้างว่าตอนนั้นน่ะมีเพื่อนหรือแฟนของเธอนั่งอยู่เบาะหลังด้วย
อ้าว อันนี้ข้อมูลขัดกับคุณติ๊กเห็นจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยนะคะ ที่บอกว่าไม่มีใครในรถตอนแรก แล้วยังขัดกับคำพูดแรกของคุณดาวเอง ที่แชทบอกคุณติ๊กว่าแฟนอยู่ในรถไม่ใช่เพื่อนหรือแฟน
ถูกต้องครับ เป็นจุดที่คำให้การดูไม่ตรงกันอย่างชัดเจนเลย ส่วนเหตุผลที่รีบกลับวันนั้น คุณดาวก็อ้างว่าเป็นเพราะเห็นคุณติ๊กกับสามีทะเลาะกันเสียงดัง สามีเลยบอกให้พวกตนกลับไปก่อน จะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
อื อืม
มาถึงเรื่องความสัมพันธ์กับสามีคุณติ๊กบ้าง คุณดาวบอกว่ารู้จักกันมาก่อนที่คุณติ๊กจะคบกับสามี อันนี้จริง แล้วก็ยอมรับว่าเคยคบหากันอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่ฝ่ายชายจะแต่งงานกับคุณติ๊ก
อ๋อ เคยคบกันมาก่อนแต่งงาน
ครับ แต่เธอยืนยันหนักแน่นว่า หลังจากที่เขาแต่งงานกับคุณติ๊กไปแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวกันอีกเลย
แล้วเรื่องแชทล่ะคะ ที่ดูสนิทสนมหรือบางทีก็ดูเกินเลยไปหน่อย อันนั้นคุณดาวอธิบายว่ายังไงคะ
คุณดาวอธิบายว่าแชทที่ดูอาจจะส่อเสียดหรือดูเกินเลยไปบ้างเนี่ย เป็นเพราะวิธีการพูดไม่ดี หรือปากไม่ดีของเธอเองเฉยๆ ไม่ได้หมายความตามนั้นจริง
อ๋อ อ้างว่าเป็นสไตล์การพูด
ๆ ครับ ประมาณนั้น แต่เธอก็ยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ฝ่ายชายแต่งงานกับคุณติ๊กไปแล้วเนี่ย เขาเป็นฝ่ายเข้ามาจีบ และเป็นฝ่ายชักชวนเธอให้มาทำงานด้วย
อ้าว อันนี้น่าสนใจนะคะ คือปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นชู้ แต่ยอมรับว่าฝ่ายชายเข้ามาจีบหลังแต่งงานแล้ว แล้วก็ชวนมาทำงานด้วย
ใช่ครับ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ทางธุรกิจ คุณดาวก็อ้างว่าที่มาทำงานกับสามีคุณติ๊ก เพราะเขาเสนอทางออกจากงานกลางคืนให้ บอกว่าจะช่วยให้มีอาชีพที่ดีขึ้น
อืม
ส่วนเรื่องรถกระบะที่สามีคุณติ๊กค้ำประกันให้ ก็อ้างว่าสามีคุณติ๊กเป็นคนบอกเองว่าธุรกิจจำเป็นต้องมีรถกระบะวิ่งงานเพิ่ม แล้วเขาก็เสนอตัวจะช่วยค้ำประกันให้เอง
รูปแบบธุรกิจคือยังไงนะคะ
คือสามีคุณติ๊กเนี่ยมารับซื้อมะพร้าวจากสวนของครอบครัวหรือแฟนคนปัจจุบันของคุณดาวอีกทีครับ
อ๋อ เป็นลักษณะคู่ค้ากัน แล้วตอนนี้ยังทำธุรกิจร่วมกันอยู่ไหมคะ
คุณดาวอ้างว่าได้เลิกทำงานร่วมกันในลักษณะใกล้ชิดแบบนั้นไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วครับ ปัจจุบันนวที่ให้สัมภาษณ์เป็นแค่การซื้อขายมะพร้าวตามปกติ คือสามีคุณติ๊กมาซื้อของที่สวนของเธอเท่านั้น ซึ่งธุรกรรมซื้อขายนี้ก็เพิ่งจะหยุดไปไม่นานนี้เอง
อืม
เธอยังอ้างเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าสามีคุณติ๊กเนี่ยยังยืมเงินสดจากเธอไป สี่แสน บาทเพื่อไปหมุนในธุรกิจ แล้วก็ยังใช้คืนไม่หมดด้วย
โอ้โห มีประเด็นเรื่องยืมเงินเข้ามาอีก ซับซ้อนไปอีกนะคะ แล้วเรื่องการหย่าของคุณติ๊กล่ะคะ ฝั่งคุณดาวว่ายังไงรู้เรื่องไหม
คุณดาวบอกว่าเธอไม่ทราบเรื่องการหย่ามาก่อนเลยครับ จนกระทั่งสามีคุณติ๊กมาเล่าให้ฟังทีหลัง ว่าคุณติ๊กเป็นฝ่ายขอหย่าเอง
อ๋อ ไม่รู้เรื่องมาก่อน
ครับ แล้วเธอก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการส่งข้อความแสดงความดีใจ หรือสะใจใด ๆ เกี่ยวกับการหย่าอย่างที่คุณติ๊กกล่าวอ้างเลย
ซึ่งก็ขัดแย้งกับที่คุณติ๊กบอกว่าเห็นแชทลักษณะนั้นอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลขัดกันอีกจุด มาถึงประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดคือแชทที่ถูกกล่าวหาว่าดูถูกโลกของคุณติ๊กคำว่าอีเด็กนั่น
ค่ะ อันนี้คุณเดาว่ายังไงคะ
คุณดาวปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับว่า คำนั้นน่ะไม่ได้หมายถึงลูกสาวคนเล็กของคุณติ๊กแน่นอน
อ้าว แล้วหมายถึงใครคะ
เธออ้างว่าหมายถึงผู้หญิงคนอื่น ที่เธอเชื่อว่าเป็นกิ๊กอีกคนหนึ่งของสามีคุณติ๊ก เธอยังบอกด้วยว่าเธอเคยเห็นแชทที่สามีคุณติ๊ก นัดเจอกับผู้หญิงคนอื่น ๆ ด้วยซ้ำ
โห เป็นการเบี่ยงประเด็นไปที่บุคคลที่สามเลยนะคะ แล้วเรื่องเงิน สองแสน บาทที่คุณดาวโอนให้คุณติ๊กล่ะคะ อันนั้นคือค่าอะไรกันแน่
คุณดาวยอมรับนะครับว่าโอนเงิน สองแสน บาทให้คุณติ๊กจริง แต่เป็นการโอนหลังจากที่มีประเด็นออกรายการไปแล้ว
อ๋อ โอนหลังเป็นข่าวแล้ว
ครับ แล้วก็อ้างว่าคุณติ๊กเป็นฝ่ายเรียกร้องเงินก้อนนี้มา เพื่อเป็นเหมือนค่าขอโทษ หรือค่าแสดงความรับผิดชอบที่ทำให้เกิดปัญหาทำให้คุณติ๊กรู้สึกไม่ดี อาจจะเกี่ยวกับเรื่องแชท หรือแค่เพราะคุณดาวถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ค่ะ
คุณดาวอ้างด้วยว่าคุณติ๊กเป็นคนบอกให้เขียนในบันทึกช่วยจำตอนโอนว่า ครูติ๊ก ซึ่งเป็นชื่อที่คุณติ๊กใช้เรียกตัวเอง แล้วก็ยืนยันว่าเงินนี้ไม่ใช่ค่าปิดปาก หรือการยอมรับผิดว่าเป็นชู้แต่อย่างใด
การตีความเรื่องเงินก้อนนี้ก็ต่างกันไปอีกนะคะ แล้วยังมีอีกประเด็นเรื่องเงินสองล้านบาท อันนี้คืออะไรคะ มีแชทพูดถึงเงินนี้ด้วยเหรอ
มีครับ แต่คุณดาวอธิบายว่าแชทที่สามีคุณติ๊กเสนอเงิน สองล้านบาทให้เธอเนี่ย จริงๆ แล้วข้อเสนอนั้นมาจากสามีของคุณติ๊กเอง
อ้าว สามีคุณติ๊กเสนอให้คุณดาว
ใช่ครับ เสนอให้เงินคุณดาวตั้ง สองล้านเพื่อให้เธอเลิกกับแฟนคนปัจจุบันของเธอ แล้วมาอยู่กับเขาคนเดียว
โอ้โห
คุณดาวบอกว่าเธอปฏิเสธข้อเสนอนี้ไป ไม่ได้เป็นคนเรียกร้องเงิน ส่วนข้อความที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องที่มีคำว่า แลกกับลูกกูที่ตาย
ค่ะค่ะ มีคำนี้อยู่
คุณดาวอ้างว่าประโยคนั้นเป็นการพูดถึงลูกของเธอเองที่เคยเสียชีวิตไปในอดีต ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวที่เจ็บปวดของเธอ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสามีคุณติ๊ก หรือข้อเสนอเงินสองล้านนั้นเลย
โอ้เรื่องนี้ตีความไปได้หลายทางมากๆเลยนะคะ แล้วจุดยืนของคุณดาวตอนนี้สรุปคืออะไรคะ
จุดยืนหลักของคุณดาวคือ ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องเป็นชู้ครับ ยืนยันว่าสามีคุณติ๊กต่างหากที่มีผู้หญิงหลายคนเข้ามาผัวพัน ส่วนตัวเธอเองก็มีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งทำธุรกิจสวนมะพร้าวด้วยกัน
ค่ะ
และตอนนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับสามีคุณติ๊กแล้ว นอกจากการซื้อขายมะพร้าวที่ก็เพิ่งจบไป เธอยังทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าสามีคุณติ๊กบอกกับเธอว่า เขาเดินออกมาจากบ้านคุณติ๊กแบบตัวเปล่า ไม่มีทรัพย์สินอะไรติดตัวมาเลย
อืม ฟังทั้งสองมุมแล้วเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า เรื่องราวจากเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย ถูกเล่าออกมาแตกต่างกันมากๆจริง ๆ ค่ะ มีหลายจุดที่ข้อมูลขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ พอข้อมูลมันขัดแย้งกันแบบนี้ เรื่องนี้จึงมีประเด็นทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งทนายแก้วในรายการก็ได้ให้ความเห็นไว้น่าสนใจหลายประเด็นเลยครับ
ค่ะ มีประเด็นไหนบ้างคะ
ประเด็นแรกที่น่าสนใจคือเรื่องการหย่าครับ ทนายแก้วมองว่า หากการหย่าระหว่างคุณติ๊กกับสามี เป็นเพียงการทำนิติกรรมอำพรางหรือมีเจตนาลวง
อย่าหลอกๆที่อ้างว่าทำเพื่อหนีหนี้ธุรกิจนั่นหรอคะ
ใช่ครับ คือทั้งคู่ไม่ได้ต้องการจะเลิกกันจริง ๆ ยังอยู่กินกันตามปกติ แบบนี้เนี่ย การหย่านั้นอาจถือเป็นโมฆะได้ตามกฎหมายครับ
โอ้หมายความว่าถึงจะมีใบหย่าแล้วแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการหย่าหน้านัสตยาชีก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้หย่ากันจริงๆตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่ประเด็นที่สองคือการฟ้องชู้
อืม
หากการหย่าเป็นโมฆะคุณติ๊กในฐานะภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็อาจจะยังมีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนจากคุณดาว ในฐานะชู้ได้อยู่ครับ
แม้ว่าจะมีใบหย่าทางเอกสารแล้วก็ตาม
ใช่ครับ โดยต้องฟ้องภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่รู้หรือควรจะรู้ถึงเหตุการณ์นั้น ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
แล้วเงิน สองแสน บาทที่คุณดาวโอนให้คุณติ๊กล่ะคะอันนั้นจะถือเป็นยอมความหรือชดใช้ค่าเสียหายเรื่องชู้ได้ไหมคะ
ทนายแก้วมองว่าในทางกฎหมายแล้ว เงินก้อนนี้ไม่น่าจะถูกตีความเป็นการชดใช้ค่าเสียหายในคดีชู้ หรือเป็นการยอมความในเรื่องนี้ได้นะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะคุณดาวเองก็อ้างว่าจ่ายให้ด้วยเหตุผลอื่น คือค่าขอโทษไม่ใช่ค่ายอมรับผิด และคุณติ๊กก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการรับเงินเพื่อยุติเรื่องการฟ้องร้อง ดังนั้นเจตนาของการให้และการรับเงินนี้ยังไม่ชัดเจนพอที่จะไปตัดสิทธิ์การฟ้องร้องได้ครับ หากจะมีการฟ้องร้องกันจริง ๆ ก็ต้องไปพิสูจน์เจตนากันในศาลอีกที
สรุปคือแม้จะหย่าแล้วแต่ทางกฎหมายก็ยังมีช่องทางให้คุณติ๊กดำเนินการได้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าการหย่าเป็นการหย่าหลอกๆ
ใช่ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่จะนำมาพิสูจน์กันในชั้นศาล ซึ่งอย่างที่เราคุยกันมา จะเห็นว่าหลักฐานสำคัญในเรื่องนี้ มันมันตีความได้หลายแบบมาก
ใช่ค่ะทั้งพยานบุคคลอย่างหลานสาว
ครับ หลักฐานเอกสารอย่างใบค้ำประกันรถ
แล้วก็หลักฐานดิจิตอลพวกแชทกล้องวงจรปิดต่างๆ
ครับผม ซึ่งแต่ละฝ่ายก็ตีความเข้าข้างตัวเอง แล้วก็มีจุดที่คำให้การขัดแย้งกันชัดเจนมาก ตั้งแต่เรื่องในรถคืนนั้น ความหมายของแชท เจตนาเรื่องเงินสองแสนบริบทของเงินสองล้าน ไปจนถึงสถานะความสัมพันธ์จริง ๆ ว่าเป็นยังไงกันแน่
มันซับซ้อนจริงๆค่ะแล้วนอกเหนือจากเรื่องส่วนตัวข้อกฎหมายเรื่องนี้มันยังสะท้อนภาพสังคมบางอย่างด้วยนะคะ
ครับผม ยังไงบ้างครับ
ก็คือการที่เรื่องส่วนตัวในครอบครัวกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศแล้วยิ่งพอคุณดาวมีสถานะเป็นนางงามเนี่ยมันยิ่งทำให้เรื่องถูกจับตามองถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ความเหมาะสมมากขึ้นไปอีก
แน่นอนครับ มันกระทบไปถึงภาพลักษณ์แล้วก็อาจจะรวมถึงหน้าที่การงานในฐานะบุคคลสาธารณะด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีผลกระทบต่อจิตใจของเด็กๆที่เกี่ยวข้องอีกไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ครับ อันนี้น่าเห็นใจมาก แล้วยังเห็นบทบาทของคนในครอบครัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อย่างพ่อแม่สามีที่ยังสนับสนุนฝั่งลูกสะใภ้หรือหลานสาวที่ช่วยสืบหาความจริง
ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ซับซ้อนมากๆ เวลาเกิดปัญหาขึ้น
ครับผม
พอฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่าเรากำลังเจอกับเรื่องราวสองเวอร์ชั่น ที่มันแตกต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ จากเหตุการณ์ชุดเดียวกัน
ใช่ครับ
ฝั่งคุณติ๊กเนี่ยเธอรู้สึกเหมือนโลกถล่มเลย ถูกหักหลังอย่างรุนแรง สูญเสียความไว้ใจ แล้วก็ออกมาสู้เพื่อความยุติธรรม โดยเฉพาะเมื่อลูกถูกเอามาพาดพิงในทางเสียหาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอยอมไม่ได้เด็ดขาด
ครับ ขณะที่ฝั่งคุณดาวก็ยืนหยัดปฏิเสธข้อกล่าวหาหลักเรื่องการเป็นชู้ อ้างว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำถูกเข้าใจผิด ตกเป็นแพะรับบาปในปัญหาชีวิตคู่ของคนอื่น
อืม ทั้งที่ต้นเหตุอาจจะมาจากตัวสามีของคุณติ๊กเอง
ครับ ถึงแม้จะยอมรับว่ามีบางการกระทำหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมไปบ้างก็ตาม แต่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ชู้
การเจาะลึกเรื่องนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่า ความขัดแย้งส่วนบุคคลเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นจากข่าวสั้นๆ หรือพาดหัวข่าวมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อมันถูกขยายภาพผ่านสื่อสาธารณะ
ใช่ครับ มันเต็มไปด้วยประเด็นเรื่องความไว้ใจ การสื่อสารที่อาจจะผิดพลาด หรือการตีความที่แตกต่างกันไปคนละมุมเลย
ของหลักฐานดิจิตอลพวกข้อความแชทหรือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการพิสูจน์ความจริงไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปิดช่องให้เกิดการตีความที่หลากหลาย หรือแม้กระทั่งการบิดเบือนได้ง่ายเหมือนกัน
จริงค่ะ การจะค้นหาความจริงแท้ๆ จากคำบอกเล่าที่ขัดแย้งกัน แล้วก็หลักฐานที่อาจจะไม่สมบูรณ์ มันเลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ
ครับ แล้วแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบทางอารมณ์อย่างรุนแรงต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจริง ๆ ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ นอกเหนือจากการที่เราจะพยายามหาข้อสรุปว่า เอ๊ะ ใครผิดใครถูก จากข้อมูลที่เรามี บางทีสถานการณ์นี้อาจจะชวนให้เราลองคิดในมุมที่กว้างขึ้นก็ได้นะคะ
ครับ น่าคิดต่อครับ
ว่าเรื่องราวนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายในการจัดการความสัมพันธ์ ความเคลือบแคลงสงสัย หรือการรับมือกับความขัดแย้ง ในยุคที่หลักฐานดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญ แล้วก็เพิ่มระดับความซับซ้อนได้อย่างมหาศาลแบบนี้
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ หรือในอีกแง่มุมหนึ่ง ความคาดหวังที่สังคมมีต่อบุคคลที่มีตำแหน่งหรือมีภาพลักษณ์สาธารณะอย่างนางงามเนี่ย มันส่งผลต่อการรับรู้แล้วก็การตัดสินพฤติกรรมส่วนตัวในสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ นี่คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้นำกลับไปคิดต่อกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ